ขายดีแน่นอนค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้แค่จะช่วยให้สินค้าในร้านค้ามีความน่าเชื่อถือนะคะ แต่ยังทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจจนตัดสินใจซื้อได้อย่างทันทีด้วยค่ะ แล้วทุกคนอยากทราบไหมคะว่าทำไมสัญลักษณ์เหล่านี้จึงเป็นกุญแจสำคัญให้กับร้านค้าออนไลน์ขายของได้อย่างราบรื่น งั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่าในบ้านค่ะ รายการที่จะมาแบ่งปันสาระดีๆนะคะแล้วก็เทคนิคการขายสุดปังสำหรับร้านค้าบน NocNoc โดยเฉพาะเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่หลายร้านค้ามักจะมองข้ามค่ะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะจะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจจนสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างทันที แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยมีความหมายยังไง และมีความสำคัญยังไงกับร้านค้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนช่องทาง YouTube NocNoc Academy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆสำหรับร้านค้าบน NocNoc ค่ะ สัญลักษณ์ที่ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในการขายสินค้าออนไลน์นะคะ มีด้วยกันหลักๆอยู่ 3 สัญลักษณ์ค่ะ นั่นก็คือมอก อย และฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ ซึ่งอิมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสัญลักษณ์เหล่านี้กันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะนี่คือเครื่องหมายสำคัญนะคะ ที่มีผลทั้งต่อลูกค้าและก็ร้านค้าเลยค่ะ ช่วยสร้างความมั่นใจ ความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าภายในร้านค้าเราได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สัญลักษณ์แรกเลยนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์มอกค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นสัญลักษณ์นี้กันอยู่บ่อยๆนะคะ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าเครื่องหมายนี้ไม่ใช่แค่เครื่องหมายรองรับสินค้าทั่วไปนะคะ แต่หมายถึงการรองรับจากสำนักมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ว่าสินค้าในร้านค้าของเรานะคะ ได้ผ่านการตรวจสอบทั้งในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยค่ะ เมื่อมีเครื่องหมายมอกแสดงบนสินค้าของเรานะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าสินค้าของเรามีมาตรฐาน มีความน่าเชื่อถือและมีความปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าสินค้าที่ใช้ภายในบ้านนะคะ อย่างเช่น พัดลม แอร์ เครื่องซักผ้า ทีวี ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้นะคะ ลูกค้ามักจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย และก็คุณภาพของสินค้าค่ะ หากเรามีเครื่องหมายมอกแสดงบนสินค้านะคะ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความปลอดภัยในการซื้อสินค้า และมั่นใจว่าสินค้านั้นได้มาตรฐานที่รองรับจากหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ เรามาต่อกันที่เครื่องหมายอย.จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายที่มีความเกี่ยวข้องกับสินค้าในหมวดหมู่ของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เครื่องสำอาง หรือว่าสินค้าส่งเสริมสุขภาพต่างๆค่ะ เพราะนี่คือเครื่องหมายที่ได้รับการรองรับว่าสินค้าของเราผ่านกระบวนการตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าปลอดภัย สามารถนำไปใช้งาน หรือว่าสามารถนำไปบริโภคได้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งลูกค้าหลายคนนะคะ เขามักจะสแกนหาเลขอย.ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าในร้านนั้น เป็นอันดับแรกก่อนซื้อทุกครั้งเลยค่ะ และถ้าหากร้านค้าของเราขายสินค้าที่ไม่มีอย.นะคะ ลูกค้าก็อาจจะเกิดความลังเลไม่ตัดสินใจซื้อ หรือไปเลือกซื้อสินค้าในร้านอื่นๆแทนได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่หลายร้านค้ามักจะมองข้าม แต่ลูกค้าให้ความสนใจอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะนอกจากลูกค้าจะมีความมั่นใจว่าสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแล้วนะคะ ยังสามารถประหยัดไฟได้จริงด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพที่ผ่านการรับรองอีกด้วยค่ะ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ คืออีกหนึ่งข้อมูลที่ลูกค้าใช้เปรียบเทียบเวลาที่จะซื้อของเกี่ยวกับประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ถ้าสินค้าในร้านค้าของเรามีเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ แนะนำให้เอามาโชว์หน้าร้านเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หากใครเป็นร้านค้าที่ขายสินค้าแล้วจำเป็นจะต้องมีสัญลักษณ์เหล่านี้ อย่าลืมนำมาแสดงไว้ให้ชัดเจนทั้งในรูปสินค้า ชื่อสินค้า และคำอธิบายสินค้า เพื่อให้ลูกค้าเกิดความตระหนักรู้แล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพราะในโลกออนไลน์นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าลูกค้าไม่สามารถสัมผัสสินค้าได้จริง ๆ ค่ะ การมีสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มทั้งความน่าเชื่อถือ เพิ่มยอดขาย เพิ่มการมองเห็น และนำไปสู่ร้านค้าที่มีคุณภาพได้ค่ะ และสำหรับร้านค้าบน NocNoc นะคะ ถ้าอยากให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าที่เราลงขายนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายที่มีการรองรับทางกฎหมายให้ครบถ้วนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เครื่องหมายมอกและฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ นี่คือ 2 เครื่องหมายที่มีความจำเป็นมากๆ ต่อสินค้าที่สามารถลงขายได้บน NocNoc ค่ะ หากร้านค้าท่านใดไม่มีการระบุเลขที่มาตรฐาน ไม่มีการแสดงภาพเคลื่อนหมาย หรือระบุ QR code ไว้อย่างชัดเจน ก็อาจจะทำให้ได้รับบทลงโทษได้เช่นกันนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ ร้านค้าอาจจะถูกปฏิเสธการขายนะคะ และหากร้านค้ายังไม่มีการแก้ไข และฝ่าฝืนในการลงสินค้าซ้ำๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ร้านค้าถูกระงับบัญชีได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและความมั่นคงของร้านค้า อย่าลืมลงสินค้าให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของทาง NocNoc นะคะ และถ้าหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 3 สัญลักษณ์นี้นะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เรามีทีมงานคอยตอบทุกคำถามแน่นอนค่ะ และหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะคะ ยังไงฝากกดติดตามในทุกช่องทางของ NocNoc Academy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ทั้งในส่วนของผู้ซื้อและผู้ขายบน NocNoc เลยค่ะ วันนี้รายการเล่าในบ้านจบลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ